กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive ครับ โดยคลิปนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางการเดิน quest ครับผมรับของประธานฮินะ อี พี ที่สามกัน โดยเริ่มต้นครับผมให้เรามาที่ลานทางเดินนะครับผมคณะกรรมการวินัยกันเลยเลยครับผมนะพอเดินมาปุ๊บก็จะตัดเข้าสู่อีเวนต์ทันทีครับ อ่า ก็ข้ามไปเลยนะครับ อ่าเสร็จแล้วครับผมให้มาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นรอยเท้านะให้เราเดินรอยเท้าครับผมไปเรื่อยๆนะครับเดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆเลย อ่าจะมาถึงหน้าบันไดครับ อ่าก็ให้เดินตามไปเรื่อยๆครับผมนะ จนกว่าจะสิ้นสุดนะครับ ให้เดินงี้วนไปเรื่อยๆนะครับนะ อีกรอบนึงนะครับ อ่าเรียบร้อยครับ ก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่าใครเป็นคนก่อลายเท้านะครับผมนะโอเคจากนั้นครับเราก็ไปในส่วนของโรงอาหารกันต่อเลย อ่าก็อย่างที่เห็นนะครับนะ <laughs> เราก็มาคุยกับคณะกรรมการนักเรียนครับ จะตายแล้ว อ่าโอเคครับ แล้วก็ไปไล่คุยกับ พนักงานนะครับผมคนที่สลบข้างในต่อเลยนะครับนะ อ๋อคุยเสร็จเสร็จก่อนนะอ่า ไม่ใช่ที่ปลาไหล อ่าโอเคครับ อืมก็ไปที่ห้องครัวนะครับ <laughs> ซอสปิ่งทะเลสุดแซ่บ <laughs> อ่ะโอเคครับ หลังจากคุยเสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับตัวของเซนะนะครับ อ่ะโดยแพทย์ฉุกเฉินมาเก็บศพเรียบร้อยครับ อ่ะการนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของฝั่งโรงอาหารนะจากนั้นครับผมก็ย้ายไปที่จัดงานปาร์ตี้กันเลย อ่ะคุยกับเอริกากันเลยนะครับ อ่ะขอข้ามไปเลยนะครับ ก็มาโฟกัสสำรวจตรงส่วนนี้ก่อนนะ <laughs> ต่อเลยนะครับ อ่ะมา อ่าเจออีบุกิแล้วครับ <laughs> อ่าโอเคนะครับ ต่อไปครับผมเราก็จะไปในส่วนของ เปียโนนะครับนะก็ไปซ้อมคอนเทนต์เปียโนตามปกติเลยครับ เอาละครับต่อไปก็จะเป็นส่วนเสริมนะครับนะให้ไปที่ทางเดินคณะกรรมการวินัยเลย ให้เดินไปที่บันไดด้านซ้ายสุดเลยนะครับ อืมใครจะเจอในส่วนของเครื่องบินกระดาษนะครับ จากนั้นก็ไปในส่วนของสถานที่จัดการปาร์ตี้ครับ ให้ขึ้นไปด้านบนครับในส่วนของเปียโนและก็ ในส่วนของ เครื่องบินกระดาษอีกอันนะครับ อ่าวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับนะก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ดูกันจนจบวันนี้ผมฮอสพิแคทขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนเจอกันใหม่วันถัดไปนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ